อันนี้เซ็นเซอร์
อันนี้เป็นเครื่องแบบจริงหรือเก๊ครับพี่
จริงจริง
จริงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าผมเป็นตำรวจเซินเจิ้นนะ
เหมือนจริง เข้าหน้าตาจริงเลย
หน้า กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
โดนแซวอ่ะ ถามเรื่องพาสปอร์ตถามท่านผู้การได้เลยท่านผู้กำกับปริญญา
ภูเก็ต
กับตมชลบุรีนะครับให้ความรู้ได้ นี่ก็พาสปอร์ตของ ไต้หวัน อันนี้เครื่องหมายต่างๆนะครับที่รหัสเจ้าที่ของตำรวจที่มีรหัสแล้วว่านะครับเป็นของใครทางนี้ของใคร
ทำไมมันโหลโหลจังอะดูเหมือน
นะครับ ก็บอกแล้วงานไม่ละเอียด
งานไม่ดีไม่
อันนี้เนี่ยครับก็ซุกซ่อนมาลักษณะแบบเป็นถุงถุงชานะครับเคตามีนนะครับ ก็ทั้งหมดสิบห้ากิโลกรัมถามท่านผอปสครับปปสภาคสองอันนี้
เป็นเคตามีนนะฮะ
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
ก็โลละประมาณแสนหนึ่งนะครับที่
โลละแสน
โลละแสน
แสนบาท
ที่จีนหรือที่ไทยครับ
เท่ากับ ที่ไทยครับ
แล้วถ้าถ้าไปที่
แล้วไปกัมพูชา
ก็น่าจะสามเท่ามี
สามเท่าก็สามแสน
สามแสน
ครับ
ต่อโลนะ
ตอนนี้ซีเกมด้วยต้องการ
อย่าไปผูกดิ
ไม่ตอบนะ ไม่กล้า
แล้วก็ มันเป็นถ้าเกิดชั้นหนึ่งก็คือผสมเป็น Happy Water
อ๋อ
Happy Water ก็จะมียา E
I E
ไอซ์
I
K
K
ไดอะซิแพม
ถ้าสี่อย่างนี้รวมกัน
Happy Water
Happy Water
นั่งกินทุกวัน
ดีที่สุดในโลก
อย่างตอนนี้กำลังนิยมแพร่ระบาด
ยังอีกเหรอ และไอ้ยาที่ซอมบี้อะไรที่อเมริกากินแล้วจริงไหมครับ
อันนั้นเป็นยากดประสาทนะฮะของของอเมริกาเขา
ครับ
ก็เป็นเรื่องจริงนะ
จริงเหรอครับอ๋อไม่ใช่เรื่องหรอก
ในบ้านเขานะ
แล้วตอนนี้มันจะเข้าไทยยัง
อย่าให้เข้าดีกว่าครับ
อ๋อยังไม่เข้านะ
ครับ
ซอมบี้คือยาอะไร
ภาคสองเราดูแลดีนะ
ซอมบี้คือยา
เป็นยาตัวใหม่กินแล้วเหมือนซอมบี้เลยที่อเมริกากำลังฮิต
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะใส่มาอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ
อาปุ้ยไทย
ปกปิดอ่ะปกปิดโดยใช้ถุงถุงถุงชา
ถุงใบชาใบชาจีน
นะครับ แค่นั้นเอง เนี่ยถ้าดูทั่วไปสภาพทั่วไปอ่ะมันก็เป็นเนื้อเป็นใบชาเพราะว่าคนจีนโหลดมาบรรทุกมาคนจีนก็ต้องกินชาใช่ไหมก็นึกว่าใช่แต่จริงๆแล้ว
อืม
อย่างนี้อย่างนี้แบบนี้ต้องมีสายรายงานเรามาก่อนไหมครับพี่พี่หมอ
ก็มี
ว่าจะมีเข้ามา
มีผู้แจ้งเบาะแสเฉพาะเรื่อง คนเข้าเมืองเราไม่รู้เรื่อง
คือ
อ๋อ
เราไม่รู้เรื่องยาเสพติด
อย่างที่เรียนนะครับ ความร่วมมือสำเร็จเนี่ยครับคือความร่วมมือของประชาชนนะครับในการแจ้งเบาะแส นะครับเราสามารถจะสืบสวนแล้วก็ขยายผลสามารถจับกุมตัวได้ นะครับต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะครับ ถามตมเนี่ยปุ๊บ
ตมเขาบอกมาแล้วครับพี่เขากำลังป้องกัน
นะครับ เดี๋ยวเอาไปทำอะไรต่อเนี่ย
เอาจะเอาตมไปอะไรต่อครับ
ยังนี่ครับ
ยังก็ต้อง
เอาไปดำเนิน
คดีสิ้นสุดก่อน
คดีสิ้นสุด
คดีก่อน ดำเนินคดีก่อนแล้วก็ส่งเรื่องถึงที่สุดส่งกลับประเทศ
ถึงที่สุดถึงที่สุดมีทำโทษอะไรเสร็จนะครับไปส่งมาที่ตมเพื่อผลักดัน
อย่างนี้เราต้องแลกถ้าเกิดเขาขอแลกขอขอแลกได้ไหมพี่ ผู้ต้องหาเนี่ยสมมติว่าเขาขอแลกอะไรเนี่ยระหว่างประเทศ
เออผมผมว่ามันเป็นเรื่องของประเทศแล้วรัฐบาลรัฐบาลแล้วครับ
อ๋อ
นะครับคงไม่ใช่เรื่องของพวกเราอำนาจหน้าที่ตำรวจคือ
เราคือเราส่งไปแล้วเขาจะแลกไม่แลกเรื่องของเขา
เราคือจับกุมนะครับจับกุม
ไม่ไม่ไม่พ้นโทษแล้วไงทำโทษจนเสร็จแล้วก็เราผลักดันกลับประเทศครับ
อ๋อครับ
แล้วจากนี้ บริเวณชายแดนนะคะจะมีการเข้มงวดกวดขันไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปได้ยังไงบ้าง
ถามดีถามดี
ทุกวันนี้หลาย ๆ หน่วยที่อยู่ชายแดนนะครับก็ช่วยกัน อย่างเคสเนี้ยไม่ได้เข้าทางช่องทางปกติ ไม่ได้เข้าทางด่าน มีการเข้าลักลอบเข้าทาง ช่องทางธรรมชาตินะครับ เพราะเราตรวจสอบแล้วในพาสปอร์ตแล้วก็ในฐานข้อมูลของตมไม่มีการเข้าเมืองโดยถูกกฎหมายครับ
แล้วบริเวณนั้นนะคะที่เขาลักลอบเข้ามาเราจะทำยังไงกับบริเวณนั้นต่อไปเพื่อไม่ให้มีเกิดเหตุซ้ำซาก
ทุกวันนี้ก็มีทั้งทหารทั้งตชดมีการลาดตระเวนอยู่ครับ แต่ว่าเนื่องจากชายแดนมันยาวมากนะครับ ก็มีตลอดแนวชายแดนมี สามพันกว่ากิโล ไม่สามารถที่จะเฝ้าได้ตลอด
อย่างนี้มีขบวนการของคนไทยที่แบบช่วยลักลอบให้เขาเข้ามาในพื้นที่เรา แบบนี้เราเรามีการสืบทราบบ้างไหมคะ
อย่างเคสนี้เดี๋ยวทางภาคสองก็จะขยายผล
ครับ เดี๋ยวดำเนินการขยายผลอยู่
ครับนี่ มีการจับอยู่ตลอดนะครับ เมืองกาญก็มีมีจับตลอดนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวดูชาร์ตนะ